ค่ะ อาการต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน หรือวุ้นในตาเสื่อม จอประสาทตาเสื่อม เบาหวานขึ้นตา เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ
เป็นต้อกระจกครับ พอกินยานี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย แสบคันก็หาย เมื่อก่อนก็คันอยู่
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย
เป็นต้อกระจกข้างซ้าย แล้วก็
ต้อกระจก
มีอาการก็ฝ้ามัวมองไม่ค่อยชัด มาได้กินยานี่เนี่ยที่ขี้ตาออกน่ะมันหายไปจนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เป็นอีก
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ฝ้ามัวก็ ดูชัดขึ้น
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ ประมาณกล่องที่2มันก็
ค่ะ
เริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
ชัดขึ้น
เป็นต้อกระจกตาเสื่อมหลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้นครับ
ชื่อสำริดโสภาพอายุ 83 ปีแล้วครับ เป็นต้อกระจกครับ มองเห็นฟ้าฟ้าฟางๆไปงั้นแหละ มองไม่เห็น
ค่ะ
และมองแสงสว่าง แดดจ้าๆนี่ไม่ได้เลย พอแต่กินยานี้แล้วก็ เห็นมั่ง
จ้ะ
แจ้งก็มองได้ไม่ขัดไม่เคือง
ค่ะ
มองแสงแดดได้สบาย ก่อนหน้านี้มีน้ำตาไหลเหมือนกันครับ
ค่ะ
มันขัดตา
ค่ะ
ตอนนี้ก็พอกินยานี้แล้วก็ ไม่ขัดไม่เคืองเลย
ค่ะ แสบคันหายไปไหมคะ
แสบคันก็หาย เมื่อก่อนก็คันอยู่
อืดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้คุณป้าแนะนำชื่อนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็อาการที่เป็นนะคะ
ชื่ อ
ค่ะ
มาโหม
คุณป้าโหมนะคะ
ว่า ตาเป็นต้อกระจกข้างซ้าย แล้วก็
ต้อกระจก
มีอาการก็ฝ้ามัวมองไม่ค่อยชัด
ค่ะ
แล้วก็มีขี้ตาออกตอนตื่นนอนเช้า ฉันต้องขยี้อย่างเงี้ยทุกวัน
ค่ะ
ก็ มาได้กินยานี่เนี่ย สัก3 วันนะสัก2-3 วันอีกที่ขี้ตาออกน่ะมันหายไปจนเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่เป็นอีก
ค่ะ
ค่ะ
อืม ค่ะ
ฝ้ามัวก็ ดูชัดขึ้น
ก็ตอนนี้แจ่มชัดขึ้นแล้วนะคะ
ตอน จะก็ยังกินต่อเนื่องอยู่ นะ
ค่ะ ทานต่อเนื่องอยู่นะ ค่ะ ก็คุณป้าก็ได้บอกกับเรานะคะ ว่าหลังจากที่ทานดีคอนแทคไปแล้วอาการค่ะ ที่พร่ามัวนะคะ ก็ดีขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ ชื่อจันทนี กัมมราชนะคะ อายุ 55 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเป็นต้อกระจกนะคะ แต่ว่าที่อาการหนักๆก็คือเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ค่ะ ค่ะ เป็นเบาหวานขึ้นตาค่ะมีอาการยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็คือมันจะมีเส้นเลือดขึ้นที่ดวงตาดำอะนะคะแล้วก็พอืไปขยี้ปุ๊บมันก็จะแตกเต็มตาทำให้ตามองไม่เห็นนะคะ
อ ม อาการรู้สึกดีขึ้นตั้งแต่การทานดีคอนแทคกล่องแรกเลยไหมคะ
อืมกล่องแรกยังไม่ค่อยเห็น ยังสังเกตไม่ได้อะค่ะ
จะดีขึ้นในช่วง
ค่ะค่ะประมาณกล่องที่2มันก็
ค่ะ
เริ่มแบบตามันจะมองภาพใสขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ชัดขึ้น
ค่ะ
เส้นเลือดฝอยแตกค่ะแตกเต็มตาดำตอนนี้
ค่ะตอนนี้
เลือดเห็นไปตรวจหมอหมอบอกว่า เลือดตาบนตาล่างเนี่ยคือมันจางแล้วมันไม่มีแล้ว
ค่ะก็จางแล้วก็ไม่มีดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็ดีค่ะดีขึ้นค่ะ ตอนนี้สภาพตาก็จะเหมือนกับก่อนที่จะเป็นน่ะค่ะก่อนที่เบาหวานจะขึ้นตา
อ๋อ
ชื่อรณกรรอดสันเทียนะครับ
ค่ะ
อายุตอนนี้ก็57ปี นะครับสายตานะครับสายตานี่เป็นต้อกระจกตาเสื่อม แล้วก็สายตาสั้นประมาณ
อืม ค่ะ
1,200นะครับวิสัยทัศน์ในการมองแย่มากฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้หลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีคอนแทคนะครับ
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นนะครับป้ายทะเบียนรถคันหน้าที่อยู่หน้าเรานะฮะก็มองอ่านออกแม้กระทั่งตัวจังหวัดทำให้เกิดความมั่นใจในการขับขี่รถยนต์ได้มากขึ้นครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอหลายๆท่านทานไปแล้วมีอาการดีขึ้นทุกท่านเลยนะคะวันนี้อ้อเองก็มาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านนะคะว่าถ้าสั่งซื้อดีคอนแทคกับคุณอ้อนะคะจะได้ของแท้ 100% อย่างแน่นอนนะคะวันนี้นะคะอ้อก็จะมาพาทุกท่านนะคะตรวจเช็คสินค้าดีคอนแทคของแท้ 100% ต้องดูจุดไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ ของแท้นะคะกล่องดีคอนแทคของเราจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้ค่ะแล้วก็มีโลโก้นะคะอยู่ด้านหน้าค่ะในส่วนของ QR code จะมีทั้ง2จุดเลยอยู่ด้านบนกล่องนะคะ QR code นี้จะต้องสแกนได้จริงด้วยนะคะค่ะแล้วเราก็ต้องมีบาร์โค้ดด้านล่างด้วยนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะค่ะส่วนผสมนะคะของ ดีคอนแทค เนี่ยเข้มข้นมากแล้วก็สามารถที่จะช่วยฟื้นฟูดวงตาการของท่านได้อย่างแน่นอนวันนี้ค่ะในส่วนของ QR code นะคะสามารถสแกนได้จริงเดี๋ยวอ้อจะสแกนให้ดูนะคะเดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะว่าเวลาเราสแกนเนี่ยมันจะต้องขึ้นมานะคะมีตัวเลขที่สแกนได้จริงด้วยนะคะเป็นเลขล็อตที่เบิกจากสำนักงานใหญ่เลยนะคะค่ะขึ้นมาแล้วนะคะถูกต้องเลยกล่องนี้เป็นของแท้ 100% นะคะค่ะทุกท่านนะคะที่มีปัญหาดวงตานะคะสามารถสั่งดีคอนแทคทานได้เลยวันนี้ค่ะออมาตอกย้ำความมั่นใจจะทานให้ดูกันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทานกันเลยค่ะแกะออกมาดูกันค่ะว่าดีคอนแทคของแท้นะคะเม็ดสีอะไรนะคะเดี๋ยวดูกันค่ะ ใน 1 กล่องนะคะ ดีคอนแทค จะมี 3 แผงแบบนี้นะคะ แล้วก็วิธีการทานหลังอาหารเช้า 2 เม็ด และก็หลังอาหารเย็น 2 เม็ดนะคะ อ้อขออนุญาตแกะออกมา 2 เม็ด ใน 1 กล่องจะมี 30 เม็ดนะคะ เป็นเม็ดสีส้มแบบนี้ค่ะ ทานง่ายนะคะ เดี๋ยวทานให้ดูเลยค่ะ ทานเรียบร้อยแล้วนะคะ ทานง่ายค่ะ รสชาติไม่ขมนะคะ ค่ะ ผู้ที่มีอาการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน หรือจอประสาทตาเสื่อม วุ้นในตาเสื่อมนะคะ เป็นเบาหวานขึ้นตา สามารถทานดีคอนแทคฟื้นฟูอาการของท่านได้เลยนะคะ ค่ะ อาการของท่านจะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่กล่องแรกเลยค่ะ วันนี้ค่ะ โทรสั่งซื้อนะคะ ดีคอนแทคกับคุณอ้อจะได้ของแท้ 100% เลยนะคะ เบอร์โทรที่กำลังขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ อย่าลืมโทรมาค่ะ